สู้ได้จ้า เรียบร้อยจ้า เอาอีกไหมจ้า ผู้สายได้เล่นเกมได้มาไหลก็อยาก enjoy บ้าง
You are on the red team.
มีเวลาว่างขนาดนี้ไหมนะยี่ยอมักกังกามาแล้ว รอรีเวิร์สเนี่ย รอตัวสายรีเวิร์ส มักกังกามักกังกา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาละจ้า ตึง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 
แต่ละเส้นทางที่เรา
มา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 หมูเด้ง
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
มาละจ้า นี่กินพริกฉันไหม มา เจ็บนะเว้ย เจ็บแล้วเว้ย ฉันสู้ได้นะ ฉันเป็นตัวต้นเกมนะเด้อ ว้าย อะ ติดผิดตุย เป็นไงล่ะ พี่ล้าง ล้างบ้าง ฮะ ยังไงนะ อะไรนะ <laughs> ว้าย ฟิกเกอร์ไปแล้ว ตี ตีเลย เลิศ เก่งมาก
พุ่มมาด้วย
เอาคลิปป่ามันให้หมด ไม่ต้องฟง ไม่ต้องฟาร์ม ไม่มีว่ะแต่ว่าจะแย่งปรับปรูซะหน่อย
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
ตัวนี้ก็ใช้มานาเยอะเช่นกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ได้เอาแล้ว ตีอันนี้แทน ข้างบนนะข้างบน มาละจ้า ไปไหนเธอจะไปไหน ไปไหนจ๊ะ ได้นะ สู้ได้ โอ้ สู้ไม่ได้ละ โอ้ ยังไม่ตุย ยังไม่ตุย ไปก่อนนะ <laughs> เอาให้เกือบตุย ไปก็ได้วะ
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน
ทำตัว เฮ้ย มา
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
มาเหรอ มาเหรอ แล้วไง มาแล้วไง
Dark Slayer ยังไม่เกิดระวัง
เดี๋ยวมานะกลับไปเติมเลิกก่อน
Dark Slayer ให้ที
Have appeared.
เติมเลิก เติมอะไรให้เรียบร้อย มาแล้วจ้า
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
ตรงนี้เยอะมากเลย
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่นี่นี่ ข้างบนค่ะ ข้างบนกำลังวิ่งค่ะ โอ้ย ตี
รวมตัว
ตี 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 มังกรปะ ตี
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
ตีมังกรอะมังกร มังกรน่ะ มังกรสำคัญมากเลย มาตีมังกรกันเถอะ thank you ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตาตีได้ปะ เดี๋ยวมันเราจะตีช้านะ ไหวก็ตีได้เด้อ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาละมาละมาช่วยตีละ มันช้า ได้หรอ
ล้วนมีจุดหมาย
ได้ ลองดู ช้ามากเลยนะ มันมีติดปรับมังกร เฮ้ย
Has been defeated.
ตามันอยู่นี้จ้า
โจมตี
อุ๊ยอยากได้ปะปูตัวมันนะ <laughs> เอาปะปูตัวมันดีไหม
รวมตัว skill ultimate
ไว้มันไปละ
พร้อมแล้ว
อันติใช้ไม่ได้ชั่วคราว มาแล้วมาแล้ว ทำไร สู้ไปละ1-1
ศัตรูเลย
นี่เป็นไงล่ะ ฉันคือ ตัวพีเตอร์
โจมตี
1-1 ฉันสู้ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
1-1 ฉันสู้ได้
An
ครีปกำลัง
แน่นอน
enemy has been defeated.
ถูกส่งออกไป
ตรงนี้ค่ะ เอ้ยข้างบนเยอะนะระวังโอ้โอ
An ally has been defeated.
ไม่ทัน ไม่ทัน
แต่ละเส้นทาง
คนเยอะมาก
An ally has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
skill เผามาแล้ว มา ตัวนี้ตัวแก้ทางตัวนี้เลย หุ่นยนต์คือตุย
Ultimate.
ระวังนะ ไว้
Your team has destroyed a tower.
เอาให้สุดไดมอนด์ฮะ
Onslaught.
เอาป้อมค่ะเอาป้อม ดีค่ะน้องตะวันฉันรู้แล้วเขาเปลี่ยนนโยบายใหม่มั้งให้ของ
ฝากดูแล
supporter เหมือนจะต้องสมัครอีกรอบหนึ่งตอนนี้เป็น 9.99 ดอลมะ ตอนนี้เขาให้สมัครใหม่ไหมเหมือนเขาจะมีฟังก์ชัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพิ่มเข้ามาใหม่บางอย่างอะแบบ ไม่รู้เหมือนกันอะไม่เคยอะวันนี้พี่เล่น ROV หรอครับใช่ค่ะคุณบลูม
Destroyed a tower.
วันนี้เล่น ROV จ้า สู้ได้จ้า เรียบร้อยจ้าเอาอีกไหมจ้า ว้ายอะไรอ่ะ ใช่มันปรับราคาแต่เขาบอกว่าสมัครใหม่แล้วก็จะมีป้ายชื่อ ปรับใหม่แบบอันใหญ่มั้งไม่รู้อ่ะ <laughs> อยากจะเป็นคนเปิดไหมคะฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่ค่อยเห็นนะอยากรู้เหมือนกันว่าประมาณไหน
Tower.
อยากลองเปิดดูไหม ลองได้ คนแรกของช่อง
เผ่าข้าคืออบิส
มันก็อยากรู้ว่าความแตกต่างคืออะไร ไม่เคยเห็นแล้วสุดท้ายฉันก็กลับมาไว้หน้ามาเหมือนเดิม
ถอย รวมตัว
เสียงชัดมากเสียงพากย์ในคลิปได้อะไรมาไม่รู้ว่าเธอลองดูสิฉันก็ยังไม่เคยเลย
รวมตัว
เดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
เธอก็ได้กดติดตามด้วยนะคุณโกบู ใช่เสียงชัดมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่ชอบคลิปการ์ตูนด้วยนะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ต้องลองอ่ะต้องลองฉันก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
สมองมีชัย เหนือพละกำลัง
จริง I don't know แต่คุ้มนะ <laughs> คุ้มตรงที่ว่า มัน ไม่รู้อ่ะคุ้มแหละ ต้องลองดู ได้หน้ามาที่จริงใจได้ไหม
รวมตัว
หน้ามาที่จริงใจแต่ก็ไม่รู้เธออยากได้อะไรล่ะเธอ
โจมตี
ทางที่เราเลือกเดิน
บอกมา เธออยากได้อะไร
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
รวมตัว
บอกมาได้เลย มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมีตัดเลือดมีทุกอย่าง นี่ทำอะไรฉันอยู่นี่เด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วพร้อมเอา
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Enemy ultimate.
โอเค
Down.
มาแล้วจ้า ตรงนี้ตรงนี้โอเค
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้โอ้อะไรนะไม่อยากได้อะไรเลยโอเค ถ้าได้งั้นก็ไม่ต้องสมัคร
ถอย creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้าก็ไม่ต้องสมัคร ถ้าไม่อยากได้อะไรเลย
รวมตัวยังไม่เกิดระวัง
เศร้า
Dark Slayer ให้ที
ถ้าสมัครก็จะมีสติกเกอร์มีซีรีมีอะไรไม่รู้ว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปรับอะไรมาบ้างฉันก็ตอบไม่ได้ว่ะ เพราะว่าเพิ่งเห็นว่าเขาอัปโหลดใหม่มั้งอัปเดตใหม่อ่ะ
แต่ละเส้นทางที่เราเลือก
มีอะไรใหม่ๆมา
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
แต่ฉันก็ยังไม่มีใครสมัครไง ก็เลยยังไม่รู้ ทำงานไง ทำงานแล้วก็เหนื่อยเดินทั้งวันเลย ว้าย อ้าว ลุยเลย
You have been defeated.
ทำงานเป็นบ้า อย่างกว่าทาส
ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
คิดว่าตัวเองเป็นทาสไปละเมื่อวาน
Enemy double kill.
วันนี้ก็กลับดึกนะวันนี้เลิกประมาณ6 โมง 6:30มั้งแล้วก็โอ้โหก็จะถึงห้องอ่ะนั่งBTSเพราะอยู่ไกลไงนั่นใช้เดินทางชั่วโมงครึ่งอ่ะ วันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยทุกวัน แต่ว่าไม่มาก็ไม่ได้ไง เก็ตปะ คือถ้าไม่มาก็เหมือนโยนช่องไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ฉันก็อยากมาคือฉันอยากทำให้มันสำเร็จเว้ยฉันก็อยากมาขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะหวัดดีบ้านแดงทุกคนด้วยนะ
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
นั่นแหละ ไอ้น่าเบื่อมากช่วงนี้
รวมตัว
แต่ก็ต้องสู้เขา เดินเยอะอะเดินเป็นบ้าเลยอะ
ไม่เกิด
เดินเหมือนมาราธอนอะ ไม่เคยเดินเยอะขนาดนี้มาก่อน
แต่ละเส้นทางที่เราเลือก
ไหนจะต้องแบกกระเป๋าอีกกระเป๋าก็หนักหนัก
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
แต่ก็เอาเหอะทำไปก่อนลองดูสักเดือนหนึ่งก่อน ถ้าไม่โอเคค่อยว่าใหม่อู้แรงมาก
Been defeated.
bye bye
Has been defeated.
bye bye จ้า เอาบาลาปลาหมึกฉันไม่กลัวเธอนะ ใช่ฉันไม่เคยจะกลัว เอาป้อมบนก็ได้ ไม่ฉันไม่เคยกลัวพวกแกนะ ใช่ไม่เคยกลัว
Team has destroyed a
ไม่เคยกลัวอะไรเลย
ผิดพลาดงั้น
ใช่ไหม ทำไม กลัวก็ได้ ไหมเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เอา
Double kill.
ถือว่าจะได้ไม่เป็นไร เอาดิ
Your team has destroyed a tower.
เอาเด้ อ มาเธอมันนี้มา มันนี้มา มา
Ally has been defeated.
bye bye โซเฟีย bye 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 ค่ะเจอกันนะ bye bye ค่ะ ใช่